ก็จะมาเปิดกล่องเป็นแม็กลม Dongcheng นะครับรุ่น D1022J คู่มือการใช้งานใบรับประกันน้ำมันนะฮะแล้วก็จะเป็นประแจหกเหลี่ยม2อันสำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะใช้เป็นแม็กขาคู่แบบนี้นะคะสามารถใส่ได้ตั้งแต่ 04J ไปจนถึง 22J นะครับความจุของลูกแม็กจะอยู่ที่ 100 นัดนะคะ แรงลมที่ใช้ 4 บาร์ไปจนถึง 8 บาร์นะครับน้ำหนักตัวโดยรวมก็อยู่ที่ 1.1 กิโลกรัมถือว่าเล็กกระทัดรัดจับถนัดมือนะครับตัวนี้จะเหมาะสำหรับงานเฟอร์นิเจอร์